สวัสดีครับ พบกับผมแจ็ค Money Better นะครับ วันนี้เราจะมาทำการวิเคราะห์แนวโน้มหุ้นวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือน สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสี่ นะ โดยหุ้นที่เราจะมาดูกันก็จะมี ADVANC DELTA CCET BDMS GULF PTTEP SCB INTUCH BH แล้วก็ CPALL ตามลำดับนะอ่ะ เรามาเริ่มต้นกันที่ตัวเซตกันก่อนนะ เมื่อวานเนี่ย โอ้โห ทำแบบแสบมากนะเจ้าเซตนะ คือเปิดบวกนะ เปิดบวกแล้วก็ดัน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 ขึ้นไปแล้วก็ ลงมาปิดลบซะงั้นนะครับ ก็ นี่แหละสภาพไซด์เวย์นะ มันก็จะอึดอัดอึดอัดแบบนี้นะ คือ แม่ จากเขียวอยู่ดีๆกลายมาเป็นแท่งแดงอย่างเงี้ย นะ ก็อย่างที่เราวิเคราะห์กันไว้นะครับ อย่างที่เราวิเคราะห์กันไว้ว่า เขายังไม่ถึงแนวรับเนาะ แนวรับอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบสอง อ่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบสอง เนี่ยคือแนวรับนะ ถ้ามันจะเด้งมันต้องลงมาทดสอบที่แนวรับก่อน นะครับ เพราะฉะนั้นระหว่าง ระหว่างนี้เนี่ยมันก็จะ แบบ แม่เล่นเชิงกันหน่อยนะ เล่นเชิงกันหน่อย นะครับ แต่ถามว่าเป็นขาลงหรือยัง ยังนะ ยังไม่ได้เป็นขาลงนะครับ ยังไม่ได้เป็นขาลงนะ เออ ก็รอดูนะครับ วันนี้มีโอกาสที่จะลงมาทดสอบที่ หนึ่งพัน สี่ร้อยสามสิบสอง อ่า รีบลงมาทดสอบ รีบลงมาปุ๊บเราจะได้แบบ อ่ะ กลับตัวสักทีเนาะ อ่ะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูหุ้นรายตัวกันบ้างนะ มาดูหุ้นรายตัวกันบ้าง มาเริ่มต้นตัวแรกกันที่ตัว ADVANC ADVANC ก็เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะ แท่งราคาสีแดงมาแบบนี้หมายว่า ฉันอยากจะย่อเหมือนกันกับตัวเซ็ตนั่นแหละ แนวรับอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า นะ ถ้าหลุดรับไม่อยู่ก็อีกทีก็คือ สองร้อยหกสิบห้า นะ สองร้อยหกสิบห้า นะ ใครที่มีหุ้นตอนนี้ก็ถ้าหลุด สองร้อยเจ็ดสิบเก้า ก็แบ่งขายทำกำไรนะ ใครที่ยังไม่มีหุ้นรอก่อน ตัวถัดมา ตัวนี้ไม่อ่านรายกลุ่มนะ ตัวนี้เดลต้า คือถ้าไม่มีเดลต้าเนี่ยนะ บอกเลยนะ เมื่อวานนี้ลงยับกว่านี้อีกนะ อืม นะครับ ถ้าไม่มีเดลต้านี่ลงยับกว่านี้อีกนะ แต่ว่าดีที่เดลต้ามาแบกนะครับ ก็แท่งราคาเปลี่ยนสีนะ ใครที่รอเดลต้านะ ก็ แนวรับ หนึ่งร้อยสี่สิบบาทห้าสิบสตางค์ ส่วนแนวต้านอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ร้อยอีกอันนึงนะ เดลต้าถ้ามันจะเป็นสองเขียวนะ มันต้องทำไฮเหนือตรงนี้ อ่าเดี๋ยวทำเส้นปะไว้ให้ ตรงนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบสามนะอ่าถ้าจะเป็นสองเขียวหนึ่งร้อยห้าสิบสามต้องมา ถ้ามาปุ๊บก็มีโอกาสกลับตัวขึ้นไปทดสอบที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่นะครับ ตัวถัดมาโอ้ นิวนิวเดลต้าผมเมื่อวาน โอ้ หลุดแล้วนะหลุดแล้ว หลุดแนวรับที่ให้ไปนะ คือ แปดบาทสามสิบ อ่ะ ก็ต้องย่อแหละสองแดงมาแบบนี้นะหนึ่งแดงสองแดงก็ต้องย่อนะ แนวรับถัดไป เออ ก็มาหลุดแล้วนี่แนวรับนี่แนวรับถัดไปคือตรงนี้ เจ็ดบาทยี่สิบ เจ็ดบาทสามสิบนะ สี่เซต ย่อเฉยๆนะไม่ได้หมายว่าลงนะย่อลงมานะ เออ ใครที่ จับตาดูอยู่ก็ถือไปว่าถือเป็นโอกาสอะนะถือเป็นโอกาสนะครับ แต่ว่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเข้าไปรับนะอย่าเพิ่งเข้าไปรับ เราดูเจ็ดบาทสามสิบเจ็ด เจ็ดบาทก่อน เออถ้าเจ็ดบาทสามสิบเจ็ดบาทรับไม่อยู่ก็มารอดูที่หกบาทยี่สิบนะ ถัดมา BDMS ลงมาแล้วนะลงมาแล้ว รอให้ห้าบาทหกบาท ยี่สิบห้าบาทยี่สิบหกบาทเท่านั้นเนี่ย เออ ให้มันลงมานะ ลงมาแต่ว่าขอให้รับไม่อยู่นะ ถ้ารับไม่อยู่นี่ยาวเลยนะตัวนี้ เดี๋ยวผมเอาเลื่อนลงมาตรงนี้มารอตรงนี้ อ่า ต้องรับให้อยู่นะรับไม่อยู่นี่ลงยาวนะ ถ้ารับไม่อยู่นี่นี่เลยนะ ตรงนี้เลย เพราะว่ามันเป็น ไซด์เวย์ในกรอบมาแบบนี้ใช่ไหมโป้ง โป้ง โป้ง ถ้ารับอยู่ก็เด้ง ถูกไหมเพราะว่าเราก็จะเห็นว่าเออกรอบมันก็อยู่ตรงนี้แหละ แต่ถ้ารับไม่อยู่มันก็จะย่อลงมาตรงแนวรับถัดไปก็คือตรงนี้ ถูกป่ะ ประมาณนี้นะสำหรับเจ้าตัว BDMS ใจเย็นอย่าเพิ่ง รอดูก่อน ถัดมากราฟอ่า แหมกราฟ เป็นแดงมาอีกอะนะเป็นแดงใหม่อะแบบนี้ ก็เป็นสภาวะ การ สู้กันนะ เป็นการสู้กันระหว่างคนซื้อกับคนขายอ่ะ เออ คนซื้อกับคนขาย เปลี่ยนสีเป็นสีแดงแบบนี้ก็มีโอกาสลงมาทดสอบแนวรับที่หกสิบเอ็ดนะ มีโอกาสลงมาทดสอบแนวรับที่หกสิบเอ็ด แต่ถามว่ายังเป็นขาขึ้นไหม ขาขึ้นเหมือนเดิมนะ ยังไม่หลุด อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า ก็ยังเป็นขาขึ้นเหมือนเดิม ตัวถัดมา PTTEP อ่า PTTEP หลังจากขึ้นมานานนะ หลังจากขึ้นมานานหลายวันเลย เด้งขึ้นมานะครับ จาก หนึ่งร้อยยี่สิบบาทห้าสิบสตางค์ ตอนนี้ก็เปลี่ยนสีเป็นสีแดงนะ เปลี่ยนสีเป็นสีแดงแบบนี้หมายความว่าอะไร ก็หมายความว่าแนวต้านขอขยับลงมาตรงนี้ โป้ง อยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบสาม แล้วก็ถ้าหลุดตรงนี้ อ่ะ ทำเส้นปะไว้ให้ หนึ่งร้อยยี่สิบหกบาทห้าสิบสตางค์ ถ้ามีนิวโลนะ ต่ำกว่าตรงนี้นะ ของวันนี้นะ ก็จะเป็นสองแดง หมายความว่า ก็จะลงต่อนั่นเอง ก็ระมัดระวังนะสำหรับ PTTEP ใครที่มีหุ้นนะ ใครที่มีหุ้นถ้ามันมี หลุดต่ำกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดห้า ก็ขายทำกำไรนะ ถัดมา SCB SCB อ่ะ ก็ที่เรา มองไว้คือว่ามันมาชนแนวต้านนี้ไม่ผ่านก็มีโอกาสย่อนะ ตอนนี้ก็นั่นแหละ ขึ้นมาทดสอบอีกละนะ ทดสอบหนึ่งวัน สองวัน สามวันแล้วนะ สามวันแล้วนะ เออ เมื่อวานเนี่ยเป็นวันที่สามแล้ว ถ้ายังไม่ผ่านอีกก็ ต้อง ระวังหน่อยนะ ต้องระวังหน่อยนะ อาจจะมีการย่อ อาจจะมีการย่อนะ อืม วันนี้ SCB ถ้าหลุดตรงนี้นะ อ่ะ หลุดตรงนี้ หนึ่งร้อยสิบสามบาทห้าสิบสตางค์ ก็ขายทำกำไรหน่อยนะครับ สำหรับใครที่มีหุ้น SCB นะ ตัวถัดมา โอ้โห INTUCH อุตส่าห์ อุตส่าห์นะ อุตส่าห์อ่านกราฟ เฮ้ย แบบนี้สามเขียวแล้วมีโอกาสเด้งขึ้นมานะเนี่ย แม่ตบลงมาซะหัวทิ่มเลย นะ ก็ปรากฏว่าล้างเลยนะ ขึ้นสามวันเนี่ย วันเดียวล้างเลยนะครับ ก็ ถ้าหลุดตรงนี้ เก้าสิบเจ็ดบาทยอม ยอมก่อน นะครับ หลุด เก้าสิบเจ็ดบาทยอมก่อนนะ เออ เพราะว่าอะไร เพราะว่า มันก็จะเป็นสองแดง ถ้าเป็นสองแดงก็ลงได้อีกนะครับ ก็ลงได้อีกนะครับ มาดูแนวรับที่ เก้าสิบ บาท เก้าสิบเอ็ด บาท รอแถวๆนี้นะสำหรับตัว INTUCH ถ้ามันหลุด เก้าสิบเจ็ด นะ ตัวถัดมา บำรุงราษฎร์แนวโน้มขาลง อันนี้ ก็เป็นเรื่องปกติเราไม่เทรดอยู่แล้วนะ คือถ้าหลุด สองร้อยสาม บาทอันตรายนะ หลุด สองร้อยสาม บาทรอดูอีกที หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า และตัวสุดท้ายหุ้นมหาชน หลุด เอาหางมาจิ้ม เอาหางมาแย่ข้างล่างละ แบบนี้ก็ ฉันอยากจะลงค่ะเฮีย เออ ฉันอยากจะลงค่ะ ก็ ต้องดูอีกทีหนึ่งนะ วันนี้คือถ้ามันทำ โลต่ำกว่าตรงนี้คือ หกสิบสองบาทยี่สิบห้าสตางค์ ขายออกก่อนนะ ถ้าใครมีหุ้น ถ้าซื้อแถวแถว ห้าสิบหก ห้าสิบแปด แถวๆเนี่ย ขายทำกำไรก่อนนะ เพราะว่ามันมีโอกาสลงมาทดสอบที่ราคาที่เราซื้อนะครับ โอเคนะ แต่ว่าถ้าดูแบบนี้คือมันมันหลุด มันหลุดละ มันหลุดละ ไม่ค่อยดี ไม่ค่อยดี รอดูอีกทีนึงนะ รอลุ้นอีกที เปิดตลาดช่วยกันดันครับ เผื่อมันกลับขึ้นไปนะ โอเคนะครับ หุ้นทุกตัวรวมถึงเซ็ตส่วนมาก จะบอกว่าฉันจะย่อนะจ๊ะ ดังนั้น ดังนั้น เอ่อ เราก็รอดูนะครับว่า หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบสอง รับอยู่หรือเปล่า ถ้ารับไม่อยู่ เรารอดูอีกทีที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้า เลยนะ เออ นะครับ เดี๋ยวขอดูแบบ advance หน่อยนะ ขอดูแบบ advance ที่แบบ ใช้เทคนิคเข้าหน่อยนะ เนี่ย ถ้าเป็น Fibo นะ Fibo ก็จะจะเด้งที่ หนึ่งพันสี่ร้อย สิบเจ็ด จุดแปดเก้า อ่า หนึ่งพันสี่ร้อยสิบเจ็ด โอ้โอ้โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ หนึ่งพันสี่ร้อย อ๋อตรงนี้ ค่ามันอยู่ไหนอีกอะ หนึ่งพัน สี่ร้อยสิบเจ็ด จุดแปดเก้าอ่ะ ใช่ไหม โอ้คือตรงนี้นะ อืม ก็มีโอกาสย่อมาถึงโซนนี้นะครับ อ่า มีโอกาสย่อมาถึงโซนนี้นะ ดูขั้นสูงเข้าไปอีกเพราะ อ๋อ แต่ตัวนี้มันมีมันไม่มี volume เนาะ เพราะว่ามันไม่มีคนซื้อนะครับ อืม ก็แถวนี้แหละ โซนนี้ โซนนี้ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบเจ็ดถึงหนึ่งพันสี่ร้อยห้าเนี่ย โซนนี้แหละ เป็นโซนที่มีโอกาสเด้งนะ อ่ะ ก็เหลืออีกพอสมควรนะ แต่ว่าเราก็ไม่อยากให้มันลงมาถึงนี้หรอก ขอให้ตัว หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบสอง รับอยู่แล้วกันนะครับ ช่วงนี้ระมัดระวังในการเทรดนะ ระมัดระวังในการเทรด อย่าเพิ่งรับ รับหุ้นนะ อย่าเพิ่งรับหุ้น ใจเย็น ใจเย็นนะครับ อ่ะ โอเค ก็ประมาณนี้นะ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนักลงทุนเอาไปใช้ประกอบการตัดสินใจในการลงทุนนะครับ ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ แล้วก็ถ้าไม่อยากพลาดนะ ก็กดติดตามไว้นะครับ จะได้เจอกันบ่อยๆนะ วันนี้คงประมาณนี้ สวัสดีครับ